ฉันไม่เคยดัง และยังคงเดิมตอนนี้ หรือว่าตอนไหน ฉันก็คนหนึ่ง แต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกาย แตกสลาย จนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย Oh no มันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้ มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ หัวใจฉันจะมีแต่เธอ เท่านั้น no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวัน หัวใจฉันจะมีเพียงเธอ